กี่หลังนะครับที่ที่ได้ผลกระทบตรงนี้ที่น้ำมัน
ก็แถบนี้มันจะมีไม่กี่หลังมีหลังนี้หลังเดียวอะครับ
หลังนี้แล้วก็บ้านคุณลุงข้างหน้า
และและเออครับ
สองหลัง แล้วทรัพย์สินมีอะไรบ้างครับตรงนี้
ตรงนี้ก็มีเนี่ยแหละครับเตย
มีเตย
นี่พื้นที่เท่าไหร่ครับตรงที่ท่วมเตย
ตรงนี้มันไร่ครึ่งอะครับ
ไร่ครึ่ง
ครับ
ไร่ครึ่ง
เห็นลุงลุงก็บอก เพิ่งเพิ่งตื่นมาตอนเช้า
ใช่เพิ่งรู้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
นะ ครับครับ โอเคครับ
อืม
ตามกระบวนการต้องทำยังไงอะคะพี่
ฮะ
ตามกระบวนการเราต้องทำยังไง
ตามกระบวนการเราก็ต้องหาทางแก้ไขสาเหตุนะมันจะเกิดจากอะไรอะครับ นะ
ต้องไป ต้องให้ไปแจ้งความ
คือต้องดูก่อนนะครับเพราะผมก็เพิ่งมาถึงนะเพิ่งมาถึงก็เจอเหตุการณ์เหตุการณ์ก็ต้องดูสาเหตุมันเกิดจากอะไรที่น้ำท่วมตรงนี้
เบื้องต้นต้องไปแจ้งความดำเนินคดีหรือว่ายังไงไหมคะ
คือเราต้องหาสาเหตุก่อนว่าสาเหตุมาจากอะไรครับว่าสาเหตุจากคนทำหรือว่าจากน้ำมาอย่างไร
ถ้าสมมติว่าสาเหตุจากคนทำข้างในวัดแล้วเอาน้ำขึ้นมาทำไงอะ
ฮะ
สมมติถ้าเกิดจากคนทำขึ้นมาจริง
จากคนทำเราก็ต้องแจ้งเลยครับ ว่าใครเป็นผู้ทำให้เกิดตรงนี้
จากที่อยู่ในพื้นที่มันเป็นมีความเป็นไปได้ไหมครับว่ามาจากการขุดคูตรงนั้นทำให้น้ำไหลเข้ามา
ผมก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุมันมันต้นน้ำมันมาจากไหนนะครับ
อืม
เพราะผมเพิ่งมาถึงตรงนี้นะพอเห็นน้ำท่วมก็เลยแวะดูก็เลยเห็นน้ำท่วมแล้วก็จะ หาสาเหตุอีกทีหนึ่งว่าน้ำมันมาอย่างไร
ก็คือคือปกติ ท่านปลัดก็คือดูอำเภอคลองหลวงอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เคยลงพื้นที่ตรวจสอบตรงนี้ไม่ไม่เคยมีน้ำใช่ไหม
มันที่ผ่านไปผ่านมาไม่เคยเห็นน้ำอยู่อย่างนี้ครับ
อ่า
คือถ้าตามกฎหมายจริงๆแล้วใครทำให้น้ำท่วมใครกีดขวางทางน้ำเกิดอย่างนี้มันก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
อืม เขาข้อหาอะไรยังไง
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะครับ นะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับและนี่ก็เป็นการร้องเรียนจากทางชาวบ้านนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหลังของ วัดพระธรรมกายนะครับ หลังจากที่มีการได้ขุดคูคลอง นะครับ รอบอาคารต้องสงสัย วันนี้มีชาวบ้านนะครับ เข้ามาร้องเรียนกับทางทหารนะครับ ว่า น้ำนั้นได้เอ่อล้นเข้ามาท่วมสวนนะครับ ที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ นี่ครับน้ำที่เอ่อล้นเข้ามาจากด้านนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็น อ่า ฝั่งนู้นจะเป็นบริเวณคูคลองที่ขุดขึ้นมานะครับ น้ำล้นเข้ามาไหลเข้ามาท่วมในบริเวณสวนเตยนะครับ เตยหอม
ๆคือนั่นแหละเป็นผู้ช่วยช่างกล้องเหรอ
พื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ไร่ครับ ซึ่งได้รับความเสียหายพอสมควรนะครับ ลุงก็ไม่ไหนละ
นี่มันเกินไปครับ
ลุงอ่าเดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าสวนนี้เป็นสวนเตยหอมอะไรไง
เตยหอมยังไง
คือเราปลูก
ตัดขายอะครับ
ตัดขายนะฮะ
ครับ
เป็นสวนของลุงครับ นี่ก็
อืมก็ใช่อะครับ
อืม
ของที่เป็นที่แฟนเขาอะครับ
อ๋อทำมานานละ
นานแล้วครับเป็นนานแล้ว
เป็นอาชีพเลย
ครับ
วันหนึ่งเราได้กำไรได้ถึงถึงเท่าไหร่
เพราะมันตัดทีมันมันมันตัดที เพราะเราแล้วเราตัดทีเราตัดหมดมันก็จะเว้นไว้สักสองเดือนสามเดือนแล้วก็ตัดอีกที
ตัดครั้งหนึ่งได้ได้ประมาณเท่าไหร่ขายรวมแล้ว
มันแล้วแต่ประมาณสามตันสองตันอะไรประมาณเนี้ย
ราคาประมาณเท่าไหร่
มันแล้วแต่ท้องตลาดนะครับ
มูลค่า สมมุติสมมุติเอามาตรฐานเลยพี่
ตีสัก สิบบาทน่าจะได้อยู่แล้วมั้งหน้านี้
กิโลละสิบ
ครับ
ลุงพาเดินไปดูตรงจุดน้ำเข้าหน่อยไหม ไปพาพาพาผมดูหน่อยไปพาผมไปดูหน่อยเดี๋ยวเราพาให้คุณลุงนะครับ
เนี่ยนะครับ
เป็นซึ่งเป็นเจ้าของสวนเตยนะครับซึ่งได้รับผลกระทบ นะครับพาไปดู อ๋อ จุด นี่ครับน้ำ จากบริเวณ
แต่นี่มันเบาลงไปแล้วเมื่อเช้ามันจะเยอะกว่านี้
ไม่ใช่เยอะกว่านี้นะฮะ นี่ครับด้านซ้ายมือนี่จะเป็นส่วนของวัดพระธรรมกายนะครับที่มีการขุดคูคลองตามที่ทางดีไซน์ได้เข้าตรวจสอบเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนี่ที่เห็นแผ่นผ้าสแลนสีดำนี่ก็จะเป็นส่วนของสวนเตยของคุณลุงนะครับ น้ำข้างหน้าใช่ไหมคุณลุง
ครับ
ไปเดินเดินไปชี้ดูหน่อยนี่ สวนเตยนี่ประมาณกี่พื้นที่กว้างประมาณเท่าไหร่ครับ
กว้างผมไม่แน่ใจแต่พื้นที่ทั้งหมดมันไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่งก็คือทำเป็นสวนเตยปลูกเตยไปเลย
ครับ
แล้วน้ำแล้วเกิดน้ำท่วมอย่างนี้มันมันจะตายมันจะเสียหายหมดไหมฮะ
ถ้ามันท่วมก็ประมาณสองวันมันก็น่าจะตายแล้วนะ
สองวัน
ครับ
เรานี่ใกล้จะจะตัดขายได้ยังครับเนี่ย ดูจากลักษณะแล้ว
ก็น่าจะใกล้แล้วนะครับวันนี้
อ่าฮะเนี่ยนี่เป็น นะฮะน้ำท่วมไปในสวนเตยครับ อ๋อตัดทีนี่กี่ได้กี่ตันครับคุณลุง
พื้นที่อันนี้น่าจะสักสองตันได้สองตันนิดๆมันคำนวณแน่นอนไม่ได้
สองตัน สองตัน อ๋อก็ ก็ประมาณสองสองสามหมื่นอืม
ประมาณนั้น
ครับเดินมาคือตัดเดือนเดือนละครั้งเงี้ยฮะ
สองเดือนสามเดือนอะไรประมาณนี้นะ
สอง แล้ว นี่นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ น้ำที่เข้ามาน้ำน้ำยังไหลอยู่เลยนะครับคุณลุง
ครับ
อืม
แล้วต้นเตยเนี่ยปกติถ้ามันโดนน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยมันใช้ระยะเวลานานมากถึงจะเน่าถึงจะเสียหาย
สักสองคืนก็มีอาการแล้ว
สองคืนไปแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
พี่ผมขอชื่อพี่ได้ไหม
ดูครับสังเกต
พี่ชื่ออะไรอะครับ
สังเกตนะน้ำครับที่มันไหลลงมา
นามสกุลอะไร
ด้านซ้ายมือนี่ฮะที่เราเห็นนี่จะเป็นที่มีผ้าสแลนสีเขียวนี่ก็จะเป็นในส่วนของทางวัดธรรมกายนะครับที่ได้นำมาผ้าแล้วก็มีการขุดคูคลองไปเมื่อเมื่อวานนี้หลังจากที่ทางดีไซน์ครับได้ เข้าตรวจค้นนะครับ ซึ่ง ภายหลังเนี่ยฮะทางลุงได้ร้องเรียนว่าทาง เมื่อมีการขุดคูคลองแล้วมันก็ไปปิดกั้นทางน้ำนะครับทำให้น้ำนี่มันมันไหลไม่ได้ก็เลยต้องไหลบ่าเข้ามาทางสวนนะครับ เพิ่งทราบเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับทางชาวบ้านได้ นะเข้ามา ครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมการรายงานสดของทางข่าวสดไลฟ์สตรีมครับนี่เป็นบรรยากาศจากบริเวณด้านหลัง ในส่วนของอาคารบุญรักษานะครับของทางวัดพระธรรมกายครับ ทหารได้เข้ามีเข้ามาตรวจสอบนะครับ มีชาวบ้านได้ร้องเรียนมานะครับว่า มีน้ำที่มันไหล เข้ามาท่วมนะฮะ เข้ามาท่วมสวน แล้วก็บ้านของชาวบ้านนะฮะหลังจากที่ทาง ทางวัดได้มีการขุดคูคลองนะฮะ ใกล้กับอาคารบุญรักษาครับทำให้น้ำนั้นมันไปปิดกั้นทางน้ำไหลนะครับ น้ำจึงไหลเข้าสู่บ้านแล้วก็สวนของชาวบ้านครับ
ห้าสิบครับ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบนะครับมี สวนเตยนะครับสวนเตยประมาณ หนึ่งจุดสี่ ไร่นะครับ ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันครับ
ที่ผม คุ้นว่าอะไรวะเขาเดินไปเหยียบตีนผม แล้วดินทั้งนั้นเลยเหยียบ
อีกด้านหนึ่งครับทางพระ วัดธรรมกายก็ได้มีการตั้งเต็นท์แล้วก็นั่งสวดมนต์กันอยู่ครับ
ผมมองแล้วเราดูเห็นป้ายนะปอดอ
เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกครับตรง ตรงบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ ทราบว่าบ้านแถวนี้ก็ถูกน้ำท่วมด้วยเช่นกันครับ
จะหาเราอ่ะ อ๋อ
นี่ครับ นี่ ที่เราเห็นด้านหน้าน้ำนี่คือเป็นบริเวณคูน้ำนะครับที่ถูกขุดขึ้นมา หลังจากที่ทางดีเอสไอได้เข้าตรวจสอบเมื่อวานนี้ครับ
ปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโล
บ้านที่อยู่สูงหน่อยก็จะไม่เป็นไรนะครับแต่แต่ส่วนของที่อยู่ต่ำกว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ได้รับผลกระทบอยู่พออยู่พอสมควรครับ อย่างบ้านหลังนี้ครับอยู่ต่ำลงไปเดี๋ยวจะไปดูครับว่า ท่วมมากน้อยแค่ไหน นี่ครับ นี่ เป็นร่องรอยน้ำครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ลดระดับลงไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ จะเห็นได้ว่ามีอ่าเปียกชื้นนะครับแล้วสูงอยู่พอสมควร ถ้ามองจากตรงนี้จะค่อนข้างชัดนะครับ นี่เป็นคูน้ำนะครับด้านหลังที่มีการขุดครับ นะฮะ นะครับ ฝั่งนู้นจะมีพระสงฆ์คอย ดูอยู่ครับพระสงฆ์พร้อมกับบรรดาลูกศิษย์ครับ ก็จะเป็นคูน้ำนะครับที่ขุดที่ทางดีไซน์ได้ตรวจสอบเมื่อวานนี้ครับ น้ำนั้นได้ไหลเอ่อล้นเข้าบ้านนะฮะ แล้วก็สวนซึ่งอยู่ต่ำออกไปทางนี้ครับ นี่ครับ น้ำไหลเข้าไป น้ำ ไหลเข้าไปนี้ครับ ครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ การรายงานสดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศจากบริเวณ ด้านหลังประตูหนึ่งและสี่นะครับซึ่งอยู่ ใกล้กับอาคารที่ทางดีไซน์เข้าตรวจสอบเมื่อวานนี้ครับ หลังพบว่ามีการขุดคูคลองขึ้นมารอบอาคารนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมามีชาวบ้านนะครับซึ่งอยู่แถวนี้ได้ไปร้องเรียนกับทางเจ้าหน้าที่ทหารครับ ว่า เนื่องจากมีการขุดคูคลองทำให้ ไปปิดทางน้ำไหลนะครับ เลย น้ำนี่เลยต้องไหลเข้าไปในบ้านแล้วก็เข้าไปท่วมสวนไร่ของชาวบ้านละแวกนี้ครับ เบื้องต้นแล้วมีผู้ได้รับ ผลกระทบหนึ่งรายนะครับเป็นสวนเตยนะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ ไร่ครับ เป็นเตยที่กำลังจะตัดส่งขายนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นก็เป็น เป็นบริเวณวัดนะครับ มีการนำผ้าสแลนมาปิดไว้แล้วก็มีพระ ลูกวัดนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี ลูกศิษย์วัดนะฮะ ยืนเฝ้าอยู่ ก็จะเห็นนะครับบรรยากาศนะครับ สุดครับ